สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by โกเรียคลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมวิธีการทำ น้ำซุปกิมจังนะคะ ซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ น้ำซุปกิมจังนี้ก็ประกอบไปด้วยเห็ดหอม หัวปลาแห้งแล้วก็ทาชิมาหรือสาหร่ายทะเลใต้ดินนะคะ นอกจากนี้ก็มีพวกผลไม้ลูกแพรลูกแอปเปิ้ล แล้วก็หัวขิงนะคะ ขิงแล้วก็หอมใหญ่กระเทียม เอาทั้งหมดนี้นะคะต้มรวมในหม้อเดียวกันค่ะจะทำเป็นน้ำซุปนะคะ ต้มประมาณ2ชั่วโมงค่ะเพื่อให้มันเปื่อยแล้วก็จะกรองเอาน้ำมาทำน้ำซุปค่ะ ซึ่งปีนี้ทำเยอะนะคะประมาณ80หัวค่ะหลังจากต้มสุกแล้วนะคะเราก็ปล่อยไว้ให้เย็นผักกาดขาวนี้เราเตรียมไว้พร้อมที่จะนำมาผ่าแช่น้ำเกลือนะคะส่วนกระเทียมนี่ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับน้ำซุป กิมจินะคะขาดไม่ได้นั่นก็คือน้ำต้มแป้งค่ะเราก็จะใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะมาต้มให้สุกประมาณ5ช้อนค่ะเพราะว่าเราทำเยอะค่ะ ถ้าทำนิดเดียวก็ใส่แค่1ช้อนก็พอนะคะจากนั้นก็ผสมน้ำลงไปนะคะน้ำที่เราใส่ก็เป็นน้ำสะอาดค่ะ เราก็จะบี้ให้แป้งนั้นแตกออกจากกันก่อนนะคะแล้วค่อยนำไปต้มค่ะเพราะว่ามันจะจับกันเป็นก้อนถ้าเกิดว่ามันร้อนค่ะ จากนั้นเราก็นำไปกวนประมาณ30นาทีนะคะถ้ามันสุกแล้วเราก็ปล่อยให้เย็นค่ะตอนนี้แม่ย่าก็กำลังผ่า ผักกาดขาวเอามาแช่น้ำเกลือนะคะเราจะแช่ตั้งแต่เช้านะคะจนถึงตอนเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะก็ใช้เวลาในการแช่น้ำเกลือ1วัน1คืนเลยทีเดียวค่ะ ไม่อย่างนั้นมันก็ไม่เหี่ยวไม่ยุบนะคะ ถ้ามันสดแบบนี้มันก็ทำกิมจิไม่ได้ค่ะเราใส่เกลือไว้เพราะ ต้องการให้มันเหี่ยวแล้วก็มันยุบตัวลงค่ะเวลานำไปทำกิมจิมันถึงจะอร่อยค่ะตอนนี้น้ำเริ่มเหนียวเริ่มแห้งงวดแล้วนะคะใกล้จะสุกแล้วค่ะถ้าสุกก็เอาออกมาปล่อยให้เย็น แล้วค่อยนำไปผสมกับ น้ำเครื่องปรุงนะคะ ส่วนกระเทียมที่เราล้างปล่อยให้สะเด็ดน้ำแล้วก็นำมาปั่นค่ะ เพราะว่าเราทำเยอะมากต้องใช้เครื่องปั่นแทนนะคะสำหรับกระเทียมนี้เราก็ปลูกเองนะคะปลูกไว้ทำกิมจังโดยเฉพาะเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาหัวไชเท้ามาทำเป็นแฉกนะคะเพื่อเป็นหัวเชื้อนะคะ ส่วน น้ำซุปเราก็นำมากรองเอาแต่น้ำค่ะ ส่วนกากก็ทิ้งไปนะคะ การทำกิมจิถ้าจะให้อร่อย จะต้องไม่ประหยัดเครื่องปรุงนะคะ มีเท่าไรใส่ให้หมดเลยนะคะ ตอนนี้พ่อบ้านก็กำลังทำ หัวไชเท้าแฉกเป็นแฉกทำเป็นเส้นนะคะ ใช้หัวไชเท้าประมาณ10หัวค่ะ ทั้งหมดเราจะทำประมาณ2ถังสีเขียวๆใหญ่ๆเลยนะคะ 2ถังกว่าๆค่ะ ทำเยอะมาก อันนี้เป็นน้ำต้มแป้งปล่อยให้เย็น แล้วก็น้ำซุปนะคะกำลังกรองอยู่ ผักกาดขาวก็ ยังไม่เหี่ยวนะคะ ก็ รอตอนเช้าพรุ่งนี้ค่ะ ใช้เกลือทะเลเม็ดใหญ่หมดไป2ถุงใหญ่ๆเลยค่ะ นอกจากเตรียมหัวเชื้อทั้งหมดแล้วก็มาเตรียมต้นหอมนะคะ ต้นหอมนี่ก็ต้องใส่เยอะเหมือนกันค่ะ ตอนนี้แม่จินฮีก็มาซอยหัวไชเท้าเพิ่มกลัวไม่พอค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้อันนี้เป็นใบผักกาดหินนะคะ วันนี้เราก็ช่วยกันคนละไม้ละมือทำงานตั้งแต่เช้ามืดตี 5นะคะ จนถึง ช่วงเย็นค่ะ ตอนนี้แม่จินฮีก็เอาผักมาล้างเตรียมไว้ให้สะเด็ดน้ำ ในการเตรียมเครื่องปรุงกิมจินี้ใช้เวลานานมากค่ะทุกคน ต้องละเอียดแล้วก็ทำพิถีพิถันในการทำเพราะว่าทำเยอะต้องสะอาดด้วยนะคะ หลังจากซอยหัวไชเท้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ ทำการปรุงนะคะ ตอนนี้แม่ย่าก็ใส่พริกป่นลงไปก่อนนะคะ ใส่พริกป่นแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ถ้าต้องการสีเข้มแล้วก็ใส่พริกป่นเยอะๆนะคะ ปกติเวลาทำกิมจังนะคะ อากาศนี้หนาวมากค่ะ วันนี้อากาศดีอบอุ่นนะคะ ไม่หนาวไม่ร้อน พอดีพอดีเลยค่ะ ตอนนี้แม่ย่าก็เตรียมใส่เครื่องปรุงนะคะ ใส่เกลือ1ถ้วย แล้วก็กุ้งแช่เกลือ1ขวดใหญ่ๆ ใส่หอมลงไปนะคะ แล้วก็ แอกจอดหรือน้ำปลา1ถ้วยค่ะ จากนั้นตามด้วยกระเทียมปั่นนะคะ กระเทียมปั่นละเอียดใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำต้มแป้งปล่อยให้เย็นแล้วนะคะ แล้วก็น้ำซุป เราไม่ใส่ผงชูรสนะคะ จะใส่น้ำตาล2กิโลค่ะ ตามด้วยน้ำสไปซ์4ขวดนะคะ ตามด้วยผงนูซูกาค่ะ นูซูกานี่เป็นดีน้ำตาลค่ะ จะมีรสหวานนะคะ เมื่อใส่ส่วนผสมทุกอย่างทั้งหมดลงไปแล้วก็ ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทำสลับกันไปมาค่ะ ส่วนอันนี้เป็นผักกาดหืนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการเตรียมเครื่องปรุงนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจนกว่าทุกอย่างเข้ากันดี เราก็เก็บบรรจุใส่ภาชนะนะคะ ในการทำกิมจิแต่ละปีสิ้นเปลืองมากๆ โดยเฉพาะพริกป่นนะคะ ใช้ประมาณ 6-8 กิโลเลยค่ะ พริกป่นนี้เราทำเองทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าหากซื้อ ก็น่าจะหมดงบประมาณหลายหมื่นเหมือนกันค่ะ เพราะทุกอย่างแพงหมดเลยค่ะ เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วนะคะ ก็บรรจุใส่ภาชนะ ถังนี้ก็ใหญ่มากนะคะ ทั้งหมด 2 ถังครึ่งนะคะ หลังจากช่วงเช้าถึงบ่ายนะคะ เตรียมเครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยค่ะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ ก็มากลับผักกาดขาวจากข้างบนลงข้างล่าง แล้วก็ใส่เกลือในข้างในผักกาดขาวเพื่อให้เหี่ยวยุบนะคะ พอถึงตอนเช้าเราก็จะมาทำการล้างอีกรอบหนึ่งค่ะ และก็คลิปนี้ก็เป็นขั้นตอนในการทำเครื่องปรุงค่ะ ยังมีต่อ EP หน้านะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้าย ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ